หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี เรามาฝึกนับทีละตัวกันนะคะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ